สายป่าน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ กังวลใจกลัวสายป่านจะหลงป้า สายป่าน
คำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือ ม่วนขนาด ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข3ครับ
โอ้ย
โอ้โหเดินออกมาอย่างมั่นใจเลยสำหรับปรัชนีหมายเลข3คุณเป้คุณกรณ์เห็นหน้าปรัชนีหมายเลข3ครั้งแรกคิดว่าเขาคนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
31แล้วครับ
31 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราครับใครก่อนดีครับ
ทำไมคุณจะไม่รู้จักเขา
ยังไงครับคุณฤทธิ์
สายปาน
อะไรนะ
สายปาน
อ๋อที่ตะโกน
อ๋อเหรอที่เราไป TikTok
เขาคือสายปานสายปานอยู่ไหน ลิศเคยถ่ายรายการกับเขา คือลิศเข้าใจว่าเขาอายุพอๆกับลิศมาตลอดแต่จริงๆแล้วเขาเป็นน้อง แต่ลิศจำเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ตอนนี้เวลาผ่านไปน่าจะประมาณ ถ้าตอนนั้นน่าจะ26ตอนนี้น่าจะประมาณ27ครับ
หมอฤทธิ์บอก27คนอื่นนะครับ
ผมมองว่าน่าจะคล้ายๆกับหมอฤทธิ์แต่ผมให้29
แจ็คบอก29คุณเอกกี้คุณแอร์
เรารู้สึกว่าเท่าแอร์เนาะแอร์ว่าเขา30
เฮ้ย
พอใจจะตอบแบบนี้
ได้เอกกี้อ่ะ
ซึ่งบางทีเราเคยฟังข้อมูลจากเพื่อนๆหลายครั้ง
แล้ว
เพื่อนๆก็คือข้อมูลจำผิดมั่ว งั้นเอาเป็นสัก32แล้วกัน
คุณเอกกี้บอก32คุณเป้คุณกรณ์ตอบครั้งแรกที่31 ปีคุณมี4ตัวช่วยอยู่นะครับเพลงคนดัง Close Up และก็ความทรงจำ
ผมเอาเป็นความทรงจำได้ครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำเอาละปรัสนีทบทวนความทรงจำของคุณสักนิดหนึ่งและถ้าพร้อมเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
เริ่มร้องเพลงอาชีพตั้งแต่ปี 2548 ค่ะ
เอาละเริ่มร้องเพลงอาชีพตั้งแต่ปี 2548 15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ 31 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ร้องมา15 ปีแล้วเหรอ เอ้าหรือ
กดเปลี่ยนคำตอบคุณเป้คุณกรณ์ จะเปลี่ยนจาก 31 ปีเป็น
20 27อ่ะ27อ่ะ27อ่ะ27
อะไร เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่า
ลิว่านี่จำไม่ผิด
เอาละตอบมาแล้ว 27 ปีเลือกเชื่อหมอฤทธิ์งั้นเรามาลุ้นกันปรัสนีหมายเลข3ครับคุณอายุ 27 ปีใช่หรือไม่ครับ ไม่ใช่ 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 สวัสดีครับ
ถ้างานก็ต้องถูก
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะนายวิชพลวงทองค่ะหรือว่าที่รู้จักกันในนามบัวบานม่วนขนาดแล้วก็ ที่พี่ฤทธิ์พูดถูกเลยใช่
พูดถูกว่าอะไร
พูดถูกว่า ทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็
อายุ
ไม่ได้เลย
อายุเท่าไหร่บัวบาน
ตอนนี้31ขวบ
อ้าว
ตอนพี่เป้พูดขึ้นมาครั้งแรกคือหนูแบบ
อึ้งเลยใช่ไหม เอ้าเป้เป็นคนพูดมาเอง31
ต่อจากนี้ไปผมจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว
เราต้องดูเอาล่ะมาคุยกับบัวบานดีกว่าที่มาที่ไปของชื่อบัวบานเลย
คือตอนแรกอ่ะหนู แบบเป็นกระเทยบ้านนอกอยู่แล้วแบบว่าเราเป็นสายแบบเฮฮาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีงานประกวดสาวประเภท2งานหนึ่งแล้วมันจะมีรางวัลแบบว่าพยายามสวย มันจะได้500 บาทมันแพงนะเมื่อก่อนนะ
เยอะนะ
เยอะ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 แล้วก็หนูก็เลยไปประกวดแล้วหนูก็แต่งตัวเป็นชุดชาวเขาแต่งหน้าตลกตลกอะไรเงี้ยเพื่อจะไปเอารางวัลนั้น
มุ่งมั่นว่ารางวัลนี้ต้องเป็นของเรา
ใช่แต่ตอนแนะนำตัวอะไรความสวยข้างในของหนูมันทะลุแป้งออกมา ทำให้คณะกรรมการทุกคน ให้หนูเข้ารอบไปในรอบประกวดความสามารถพิเศษ ไอพี่เลี้ยงนางงามก็เตรียมทุกคนเลยค่ะพี่เอค่ะเตรียมทุกคนแบบ จะฟ้อนดาบฟ้อนเล็บฟ้อนอะไรฟ้อนไป เตรียมชุดหนูไม่มีอะไรเลยเพราะหนูไม่มีพี่เลี้ยงหนูไปเอง ไปถึงปุ๊บหนูก็เลยไปขอยืมชุดแดนเซอร์หลังเวทีแล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็ทีเนี้ยคนดูเขาชอบที่หนูร้องเพลงแล้วหนู entertain อะไรเงี้ยเขาก็ให้ทิป ให้ทิปมาได้ประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้วก็ หนูก็ได้ รางวัล
ได้
รางวัล
มาทำไม
ที่หนูมาทำไมใช่รางวัลมาทำไมอ่ะอีก500 บาท แล้วก็รางวัลที่หนึ่งอ่ะมัน 3,000 บาท แล้วก็พอเขามายืนถ่ายรูปกันอ่ะได้ที่หนึ่งอยู่ข้าง แล้วหนูหันหน้าไปอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมไปยิ้มกับเขาอย่างนั้นอ่ะ
สวยแต่ได้เงินน้อยกว่า แต่งมาเต็มมะเนี่ยแต่งมาเต็มเนี่ย มาคนเดียวค่ะขับมอเตอร์ไซค์มาด้วย
แต่เดี๋ยวผมถามว่าบัวบานชื่อมาจากไหน
อ๋อตอนประกวดใช้ชื่อว่านางสาวบัวบาน
อ๋อตอนนั้นประกวดชื่อบัวบาน
ใช่นางสาวบัวบานนามสกุลณกลางสระ
นั่นก็คือพูดง่ายๆใช้ชื่อที่เอาไปประกวดครั้งแรกวันนั้น
ใช่คนอ่ะตั้งให้ก็เลยเป็นชื่อบัวบาน
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาล่ะแล้วเรียกว่าที่มาสร้างชื่อให้กับเราแบบ รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยคือ
คลิปตามหาสายป่าน
วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือวันนั้นอ่ะหนูมาถ่ายรายการรายการหนึ่งกับหมอฤทธิ์ เสร็จปุ๊บแล้วหนูก็กลับไปบินกลับไปแล้วก็ น้องที่อยู่ในเครือเดียวกันเคนน้อยร้อยลีลาพูดเลยนะคะกับปุจจาล่องไม้อะไรอย่างเงี้ยเครือเดียวกันแล้วก็เคนน้อย จะต้องมีถ่าย MV ถ่าย MV เพลงของตัวเอง แล้วก็หนูอ่ะจะบทของหนูอ่ะจะต้องเป็นแบบ เป็นสาวเชียร์สกอยสกอยแต่งตัวทำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไปแล้วก็ทีเนี้ยซีนที่ ร้องเต้นด้วยกันในป่าแล้วน้องสายป่านเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะคะเป็นผู้ชาย เป็นช่างเก็บภาพในกอง แล้วมันจะต้องไปส่งหนูร้องเพลงอีกที่หนึ่งคือตอนนั้นอ่ะมันเหลืออีกเวลาประมาณ30 นาทีอ่ะ
มันเร่งแล้วมันเร่ง
หนูต้องไปถึงหลังเวทีแล้วตอนเนี้ย มันหาย หนูก็เลยเรียกก่อนเรียก เสร็จปุ๊บเคนน้อยมันหัวเราะแล้วก็ขอเอา
ถ่ายคลิป
พี่เรียกใหม่มันก็เลยตามคลิปอะค่ะก็เลยให้หนูเรียก
เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกเราไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า
พี่บัวบานหาใครอะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
ให้ป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
ลองเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน อยู่ไหน
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้กลัวสายป่านหลงป่า สายป่านอยู่ไหนไม่รู้
สายป่านไปทำอะไรนะไปฉี่เปล่า
ไม่รู้สายป่านจะหลงป่า
สายป่าน
กังวลใจกลัวสายป่านหลงป่า
โอ้โหคลิปนี้ เหตุการณ์วันนั้นก็คือคลิปนี้นี่เองแล้วพอคลิปนี้ออกมาโอ้โหได้ข่าวเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองต้องบอกว่าดาราหลายคนก็เอาไป cover ด้วย
ค่ะ
รวมจนถึงคุณเอกกี้ด้วยใช่ไหมฮะ
คุณแม่ด้วย
คุณเอกกี้ด้วย
เคย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าคุณเอกกี้
คุณแม่เคยใช่ไหม
นานมากเพิ่งเริ่ม
มีด้วยเหรอ
พี่บัวบานหาใครอะ
หาสายป่าน
สายป่านอยู่ไหนอะ
สายป่านอยู่ไหนไม่รู้สายป่านเข้าไปในป่า
ลองเรียกสายป่าน
สายป่านไม่รู้อยู่ไหน
เรียกสายป่าน
สายป่าน คุณเอกกี้ยัง cover เลยอันนี้ถามท่านผู้ชมหน่อยสักนิดนึงอยากเห็นใครทำแบบ cover คุณสาย คุณบัวบานไหมหมอฤทธิ์เหรอ
ทำไปแล้วไง
ทำยัง
ตั้งแต่แรกเลย
เอาสดๆหน่อยได้ไหม
ไป
สายตาอยู่ไหนไม่รู้
สายป่าน สายป่านอยู่ไหนไม่รู้ กังวลใจกลัวสายป่านจะหลงป้า สายป่าน
นี่แหละโอ้โหคนไปทำตามเยอะเลยทีเดียว
ครับผมแก้วแก้วแก้วครับผมแก้ว
โอ้โห
แรงดีอะเนาะแรงดี
แล้วได้ข่าวว่านี่คือเรามีวงดนตรีของเราด้วยใช่ไหมหรือยังไง
เป็นทีมงานดีกว่าค่ะไม่ใช่วงแบบว่าที่มีเวทีอะไรเป็นของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเราไปหนูจะไปเป็นทีมแล้วก็ เล่น แบบว่าเล่นชั่วโมงครึ่งเหมือนกับเราไปในนามศิลปินแล้วก็มี backup ไปด้วยมีแดนเซอร์มีอะไร
วันนี้มาทั้งทีเนี่ยโชว์ร้องเพลงให้เราฟังหน่อยได้ไหม ไม่เป็นไรงั้นขอบคุณเชิญครับ
น้องน้ำได้ พี่ให้หนูทำอะไรหนูทำได้หมด
เอาก็เห็นหัวเราะก็นึกว่าคงไม่ไหวแล้วเอาไป
ได้
อ๋อได้นะอ่ะงั้นเราไปฟังเพลงจากบัวบานกันเลย
กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกหากผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ไล่เว้ามาแล้วในจังแม่นมันเหงา ล้างมือแห่งอู Facebook ก็เอาบ่อยู่แห่งเล่นแห่งพ่อรู้คู่แห่งพ่อแห่งเหงากว่าเก่า ได้รู้ตนนะคนบนฟ้าเห็นว่าบ่เว้า คือเฮาแรงจมเศร้ายังมีสีเล เอ้าสุขหลังใส่จากบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี เอ้าอยู่ใส่ กามเทพบอกทีสุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ห่วงแขนไว้กินชาบูไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกเพื่อนในหูแน่ท้อกันเพื่อนก็เหงาคือกันสะกิดเพื่อนแน่ได้บ่ให้เพื่อนมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พอกันบ่โสดกระดอกกระเดียเฮ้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 ยเอ้าเอ้าแก๊สหน่อยค่ะ ก็จังบ่สุขหลังใส่จากบาทแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กามเทพบอกทีสุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ห่วงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ทอกันเพิ่นก็เหงา เอาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละน้อยมีคนเคียงคู่เย่ควงแขนไปกินชาบู ใส่ก็ใส่เสื้อคู่เย่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละน้อยอยากมีคนเคียง เพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกระดอกกระเดีย โอ้ยเมื่อกี้อยู่กับหมอฤทธิ์ฟินมาก เฮ้ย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  ขอเสียงปรบมือ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห แหมสนุกสนานเหลือเกินตอนนี้ฝากช่องทางการติดตามสักนิดหนึ่งได้ไหม
ช่องทางการติดตามของบัวบานนะคะพิมพ์คำว่าบัวบานเว้นวรรคม่วนขนาดภาษาไทยนะคะ Facebook Fanpage
เอาละงั้นติดตามกันได้วันนี้ขอบคุณบัวบานม่วนขนาดด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี